เรามีบุคลากรมาใหม่นะครับย้าย ทั้งย้ายแล้วก็มีน้องฝึกสอนนะครับที่มาฝึกสอน กับเรานะครับ เชิญ
ค่ะ เรียนท่านผู้อำนวยการคณะครูทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวประภาพรกำไลทองค่ะ จากคณะค่ะ
ค่ะ ดิฉันนางสาวบุษบา จงมิลาค่ะ จากคณะครุศาสตร์ สาขาวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ
นะครับก็จะให้ไปอยู่วิชาการ ทีนี้ก็จะครบใช่ไหมพี่วรังคณา ครบ บวกยังไงว่าลงตัวเราจะเป็นบวก บวกเกินนี้ มันเกินอะไร
ถ้านักเรียนเราไม่ถึงมันจะเป็นบวกค่ะ
นะ
ถ้านักเรียนเราไม่
ก็คือกรณีเดียวคือจำนวนนักเรียนเพิ่ม ใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
ไม่ขาดไม่เกินอะไร นั่นก็วิธีเดียวถ้าอยากได้ครูเพิ่มก็ พยายาม ก็ยินดีต้อนรับนะครับคุณครูท่านใหม่แล้วก็น้องฝึกสอนจาก มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครอยู่กับครูพี่เลี้ยงครับ พี่เลี้ยง แต่งตั้งครูพี่เลี้ยงแล้วก็ ท่านหนึ่งสังคมใช่ไหม
กลุ่มงานหัวหน้ากลุ่มสาระคณะครูทุกท่านนะคะ ก็ในส่วนของวิชาการนะคะสำหรับปีการศึกษา 2567 นะคะ